ครับขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมทางช่องอีสานบ้านๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เป็นวันที่ สิบห้านะครับเป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง นะครับ อ่าก็เลยมีโอกาสได้มา ทุ่งนา นะครับมา เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัว อ่าช่วง สองสาม มื้อก่อนก็ฝนตกนะครับฝนตก ก็เฮ็ดให้ ทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่ มีดินชุ่มนะครับมีหญ้าเกิดก็มีหญ้าให้งัวได้เล็มนะครับ ก็เลยได้เก็บ ภาพบรรยากาศนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าตามพื้นดินนะครับตามพื้นดินทุ่งนา ก็จะมีหญ้าเขียวๆจักหน่อยนะครับพี่น้องแนมเบิ่งก็อาจจะเห็นสีเขียว นะครับเห็นสีเขียว ก็เนื่องจากว่าฝนตกนะครับฝนตกก็ เฮ็ดให้พื้นดินมีความชุ่มหญ้าก็เกิดนะครับงัวควายก็มีหญ้าได้แทะเล็ม นะครับก็อาจจะ ยังจ่อยแหน่จักหน่อยนะครับบางตัวนะครับก็เนื่องจากว่ามันอากาศมันแห้งแล้งมา โดนนะครับก็เพิ่งจะมาตก อ่าต่อเนื่องกันหว่าง สามสี่ มื้อนะครับตก อ่าก็พอแต่ดินชุ่มนะครับ อ่ามื้อวานนี่ก็แรงแหน่จักหน่อยนะครับในช่วงบ่าย อ่าฝนตกแรงนะครับแต่ว่ามันก็บ่มีน้ำขังนะครับพี่น้องเพราะว่า อ่า ทุ่งนาเรานี่มันแห้งแรงนะครับ อ่าทุ่งนาเรามันแห้งแล้งแรงแห้งมาโดนนะครับมันก็เลยบ่มีน้ำที่จะขังนะครับ อ่าถ้าตกมาอีกจักเทื่อสองเทื่อนะครับก็คงจะมี อ่าน้ำนะครับโห้งตามไร่นานะครับพี่น้อง นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับในช่วง บ่ายๆนะครับช่วงบ่ายช่วงแลงนะครับก่อนที่จะเอางัวเข้าคอก นะครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศ อ่าปล่อยงัวเล็มหญ้า นะครับปล่อยงัวเล็มหญ้านำทุ่งนานะครับช่วงนี้ก็กำลัง แก่ฝุ่นนะครับแก่ฝุ่นออกใส่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบางท่านบางคนก็ อ่ากำลังไถเตรียมดินนะครับ อ่าไถเตรียมดินตากดินนะครับเตรียมในการ อ่าทำไร่ทำนานะครับหว่านข้าวในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ อ่า หลายๆคนก็ ลงไร่ลงนานะครับ อ่า เตรียมหว่านข้าว อ่า ต่อจากนี้ไปก็บ่อนเลี้ยงก็จะบ่ค่อยสะดวกคือแต่เก่านะครับพี่น้อง อ่า บางท่านบางคนก็จะได้ขังคอกไว้นะครับ เพราะว่าบ่มีพื้นที่เลี้ยง อ่า หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก็ต้องหาหญ้านะครับ ต้องหาหญ้าต้องเตรียมการ อ่า ในการเลี้ยงนะครับ ต้องเตรียมการในการเลี้ยงเป็นอย่างดีนะครับ อ่า คันเราบ่วางแผน มันก็เฮ็ดให้เราเกิด ประสบปัญหาได้นะครับ ในเรื่องของ อาหารนะครับ ในการบริหารจัดการ อ่า ดูแล อ่า คอกของเรานะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ